สวัสดีครับ ตัวนี้เล็งๆมานานแล้วเป็นมอเตอร์หินไฟ มอเตอร์หินเจียนะครับ ใช้สำหรับงานเจียงานขัดงานปัดเงาพวกนี้นะครับ เดี๋ยวมา unbox ดูพร้อมๆกัน ตัวนี้ไซส์ 6 นิ้วนะครับ ผมได้มา 600 กว่าบาท รวมหักโค้ดส่วนลดแล้วนะครับ ราคาอยู่ประมาณแถว 700 บวกลบประมาณนี้นะครับ มา เดี๋ยวแกะดูข้างในนะครับ มันมีหลายไซส์หลายคุณภาพหลายราคานะครับ ตัวแพงๆหลายๆพันเลยก็มีนะครับ แต่ ผมคิดว่า ผมไม่ค่อยได้ใช้บ่อยนะครับ ถ้าใครได้ใช้บ่อยๆ ก็เอาของดีไปเลยนะครับ อันนี้ นานๆใช้ทีหนึ่งนะครับ แต่มันก็ต้องมีเนาะ <laughs> นะครับ สาย DIY อันนี้คู่มืออ่ะ ก่อนครับ มาดูพร้อมๆกัน เผื่อใครสนใจยี่ห้อนี้รุ่นนี้ไซส์นี้นะครับ ของบอนชินะครับ <laughs> เปิดมาก็ตามคุณภาพเลยนะครับ สติกเกอร์ลอกนะช่างมันนะครับ ปึ๊บ เรามาลุ้นก่อนดีกว่าว่า หินเจียมจะแตกหรือเปล่านะครับ มันจะมีฝั่งละเอียดกับฝั่งหยาบนะดูเนื้อหินก็รู้ละ ตัวนี้ฝั่งหยาบนะครับ ตัวนี้ฝั่ง ละเอียดนะครับ ผมมีตัวเล็กอยู่ตัวหนึ่งนะ ของโอซุกะมั้ง3 นิ้ว มันดันถอดกาดครอบตัวนี้ไม่ได้ ผมจะมาเปลี่ยนเป็นใบขัดใบปัดนะครับ ใบลวดหรือว่าเป็นใบผ้าเปลี่ยนไม่ได้ครับ ตัวเล็ก3 นิ้วไม่ได้ ผมก็เลยต้องซื้อตัวนี้มา เดี๋ยวมาวัดไซส์ให้ดูนะครับว่ามัน6 นิ้วจริงเปล่านะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางนะจริงนะครับ จากซ้ายมาขวาเนี่ย6 นิ้วนะครับ ใช้ได้นะครับ กาดเปลี่ยนได้นะครับเนี่ยถอดออกมาด้านในเลย เดี๋ยวมาลองหมุนให้ดูนะครับ แต่ตัวนี้ ปรับเพิ่มลด speed ไม่ได้ มาลอง test กันนะครับว่าเครื่องมันทำงานเปล่า ชึบ หมุนแรงใช้ได้นะครับ ทีนี้ถ้าใครต้องการ ลดความเร็วนะครับถ้าเกิดรู้สึกว่าเฮ้ยมันเร็วไปต้องการแบบช้าๆนะครับเจียงานละเอียดละเอียดช้าๆใจเย็นๆนะครับ หาซื้อตัวนี้มานะครับ dimmer เป็นเครื่องหรี่ไฟนะครับเครื่องลดความเร็วรอบ ปุ๊บนะครับ ทีนี้เรา on ตัวนี้ปุ๊บนะครับตัวนี้ไฟติดแล้ว คือ แทนที่เราจะเสียบกับปลั๊กเรามาเสียบผ่านเครื่องนะครับแล้วเราก็เร่งตรงนี้ เราลองดูนะครับ ฟังเสียง ผมจะหมุนเพิ่มขึ้นไป นะ วืดอันนี้สุดนะครับ รี นะเสียงมันจะเบาลงนะครับ แล้วก็ เผื่อใครต้องการแบบเจียแบบ งานเบาๆนะครับ หมุนเอื่อยๆ ประมาณนี้นะวิธีเอาไปดัดแปลงนะครับในกรณีที่มันไม่มีตัว ลดรอบในตัวนะซื้อตัวนี้มาเพิ่มครับ200กว่าบาทประมาณนี้ ปึ๊บตัวนี้มีติดไว้ก็ดีนะครับใช้ได้สารพัดประโยชน์ใช้กับสว่าน หินเจียได้นะครับ ไม่มีอะไรแล้วผมรีวิวให้ดูประมาณนี้ครับ อ้าวหลังจากได้เล่นได้ลองงัดแงะมาสักพักหนึ่งนะครับมอเตอร์หินเจียมอเตอร์หินไฟบอนชิ250 วัตต์ ตัวใบไซส์6 นิ้วนะครับ คุณภาพตามราคานะครับ ราคาประมาณ700บวกลบนะครับอ่ะคุณภาพมันจะประมาณไหนนะครับนี่เห็นปะ แค่แกะออกมาจากกล่องก็เหล็กก็ประมาณนี้นะครับตามสภาพนะครับต้องเข้าใจนะครับของจีนราคาประมาณนี้อย่าคาดหวังสูงนะครับเหล็กตรงนี้ก็ เวลาเราเอาของมาลองนะครับก็อาจจะมีแบบ งงๆแงงๆบ้างนะครับถ้าใครต้องการดีๆต้องการทนไปตัวสูงเลยนะครับแต่ถ้าใครแบบ ช่างบ้านๆนานทีปีหนนะครับ ปี2ปีอยากใช้ทีนึงก็มีติดบ้านไว้ไม่ได้ว่ากันนะครับราคามันก็ไม่ได้สูงมากนะครับพอใช้งานได้ ขัดได้ เจียได้ในระดับเบื้องต้นนะครับ เนาะประมาณนี้นะครับ งานพื้นฐานเล็กๆน้อยๆนะครับใช้นิดๆหน่อยๆนะครับ10 นาที20 นาทีครึ่งชั่วโมงหยุดพักนะครับปีหน้า2 ปีค่อยควักออกมาใช้ใหม่อันนี้ผมก็ถือว่าใช้งานได้นะครับแต่ถ้าร้านถ้าอู่นะครับใช้ทุกวันใช้ทั้งวันใช้งานหนักๆเลื่อนไปเป็นตัวอื่นเลยนะครับตัวนี้ก็ติดบ้านไว้ขำๆก็ถือว่าพอใช้งานได้นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับไปแล้วดีครับ